เช้า เช้าแล้วแต่ ปล่อยปลาดุกแล้วออกจากกรงไม่รู้ปลาดุกอยู่ไหนแป๊บหนึ่งไปหาก่อนแม่บอกไม่ให้เกานะนี่เช้า หาย นั่น มานั่งจอบแมว โอ๊ะอย่าทำได้ไหมไม่เจ็บอะทำอะไรผิดทำไมทำตัวแปลกๆทำอะไรผิด สไลเดอร์โอ้โหโอ้โห เอามาเอาเลยเอาเลยเอาเอาชักมันเข้าไป อุ้ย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 เอาเอาเอาชัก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  ไม่ยอมเอาไม่พอใจอะชักแม่จับได้ว่าจอบดูแมวเอาจอบดูแมวนั่น แมวเพิ่งคลอดลูกนะ แมวเอาเป็นแมวจรมาเลี้ยงนะไม่รู้ไปแอบท้องตอนไหนคลอดลูกให้อีกสี่ตัว ภาระชัดๆเลยไหวไหมล่ะปลาดุกเธอก็ยิ่งไม่ชอบแมว ใช่ไหม อย่าโดนแม่ ชอบเดี๋ยววะ เดี๋ยววะ ไม่กลัว ไม่กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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 เออมันอยากกัด ดู ดูมันเด้อดูมันเด้อมันชอบกัดนะแม่จะบีบคอมัน สู้อ่ะ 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 จับมัดมือ อยู่นิ่งๆ นี่ อ่ะ อู้เจ็บเจ็บจ้ะโอ้ เจ็บ อืม นะ สู้เหรอ สู้เหรอ ดู ดูดูดูมันกัดนะมันกัดนะมันกัด ไปชัก อ๋อเจ็บ เจ็บ ไม่เล่นอ่ะอู้ อู้ อู้เจ็บแล้วนะ เล่นแรง นี่เล่นแรง เล่นแรง